ยินดีต้อนรับสู่ Auto Vibe ช่องของคุณสำหรับทุกสิ่งที่ล้ำสมัยบนท้องถนน วันนี้เรามีรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าตื่นเต้นสำหรับสาย EV ในประเทศไทย นี่คือ MGS5 EV รุ่นปี 2026 สีฟ้า Ocean Blue ที่มาพร้อมกับดีไซน์ล้ำอนาคตเทคโนโลยีจัดเต็มและสมรรถนะที่เหนือระดับรถคันนี้กำลังเปลี่ยนเกมสำหรับตลาดรถ EV ในไทยอย่างแท้จริง เริ่มจากภายนอก MG S5 EV ปี 2026 มาพร้อมสีฟ้า Ocean Blue ที่ดูหรูหราและเงางามราวกับโลหะเหลว รูปลักษณ์ลื่นไหลดีไซน์โค้งมนกับเส้นสายที่คมชัด ไม่เพียงแค่ดูสปอร์ตเท่านั้นแต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับเคลื่อนอีกด้วย ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าปิดแบบรถไฟฟ้า ไฟหน้าเลดพร้อมเส้นไฟเชื่อมต่อทั้งสองฝั่ง และเส้นไฟ daylight ที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์จาก MG ล้ออัลลอยทรงสปอร์ตพร้อมดีไซน์แบบแอโรไดนามิก จับคู่กับมือจับประตูแบบฝังเรียบ เสริมภาพลักษณ์พรีเมียม เมื่อมองด้านข้างดีไซน์หลังคาลอยพร้อมเสาแบบดำเงาทำให้ตัวรถดูคล้ายคูเป้สปอร์ตแต่ยังคงความหรูหราราวหลังคาและสปอยเลอร์ท้ายเสริมลุคครอสโอเวอร์ได้ลงตัว ช่องชาร์จไฟซ่อนอยู่ที่บังโคลนหน้า รองรับทั้งการชาร์จเร็วแบบ DC และชาร์จบ้านแบบ AC สะดวกทั้งขับในเมืองหรือออกทริปยาวช่วงวันหยุด ด้านท้ายของ S5 EV ก็ไม่แพ้กันมาพร้อมชุดไฟท้ายเลดที่พาดยาวจากซ้ายไปขวาให้ความรู้สึกสมดุลกับด้านหน้า ฝาท้ายสะอาดตามีเพียงโลโก้ MG และดีไซน์กันชนท้ายที่ดูแข็งแรง สปอร์ตพร้อม diffuser สีดำเงาและรายละเอียดสีฟ้าคงธีม Ocean Blue เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารความล้ำยุคก็เผยออกมาอย่างเต็มที่ MG S5 EV ปี 2026 มีจอคู่สำหรับแดชบอร์ด 1 จอเป็นคลัสเตอร์ดิจิทัล อีกจอสำหรับระบบ Infotainment ที่รองรับ MG iSmart Android Auto Apple CarPlay และสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย ไฟ Ambient Light สีน้ำเงินฟ้าให้บรรยากาศเย็นสบาย ชวนผ่อนคลายเบาะนั่งหุ้มหนังวีแกนระดับพรีเมียมพร้อมเดินด้ายสีตัดและปรับไฟฟ้าได้ทั้งสองฝั่ง มีระบบจดจำตำแหน่งผู้ขับและมีพื้นที่วางขากว้างขวางเหมาะกับครอบครัวไทยทั้งในเมืองและออกต่างจังหวัด ด้านเทคโนโลยี MG จัดเต็มด้วยระบบความปลอดภัย MG Pilot และ ADAS ครบชุดทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบช่วยขับในที่จราจรติดขัด ระบบเตือนเปลี่ยนเลน และกล้องรอบคัน 360 องศาเหมาะกับการขับในเมืองอย่างกรุงเทพ นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันควบคุมรถผ่านแอป ระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ OTA Digital Key และการจดจำใบหน้าเพื่อเข้าสู่โปรไฟล์ผู้ขับ ด้านสมรรถนะ MG S5 EV ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุด 200 แรงม้าเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเวลาไม่ถึง 8 วินาทีแบตเตอรี่ขนาด 65 กิโลวัตต์ชั่วโมงวิ่งได้ไกลถึงประมาณ 500 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน NEDC ขับจากกรุงเทพมหานครไปหัวหินและกลับได้แบบสบายๆพร้อมระบบเบรกพลังงานกลับคืน Regen ที่ช่วยประหยัดแบตในสภาพการขับในเมือง เรื่องการชาร์จไม่ต้องห่วงชาร์จเร็วแบบ DC จาก 10%ถึง 80%ได้ภายใน 40 นาทีเท่านั้น หรือชาร์จผ่าน wallbox ที่บ้านได้สะดวกในชั่วข้ามคืน MG ยังร่วมมือกับสถานีชาร์จไฟฟ้าในประเทศไทย เสนอแพ็กเกจพิเศษให้ลูกค้าชาวไทยโดยเฉพาะ ด้านความปลอดภัย MG ไม่ลืมใส่ระบบพื้นฐานสำคัญเช่นถุงลมนิรภัย 6 จุด ระบบยึดเบาะเด็ก ISOFIX ระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบควบคุมเสถียรภาพ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และโครงสร้างตัวถังเหล็กแรงสูง เพื่อเพิ่มความปลอดภัยเวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน พื้นที่เก็บของก็กว้างขวางฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าและเบาะหลังพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระ ทั้งของใช้เดินทาง อุปกรณ์ตั้งแคมป์หรือแม้แต่ของช็อปจากห้างเซ็นทรัลหรือบิ๊กซีก็เอาอยู่ สรุปแล้ว MGS5 EV รุ่นปี 2026 สีฟ้า Ocean Blue ไม่ใช่แค่รถยนต์ไฟฟ้าธรรมดาแต่มันคือสไตล์ชีวิตใหม่การลงทุนที่ชาญฉลาดและคำประกาศความล้ำหน้าสำหรับอนาคตของการเดินทางในไทย ด้วยดีไซน์ที่น่าทึ่งเทคโนโลยีขั้นสูงสมรรถนะยอดเยี่ยมและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมรถคันนี้พร้อมจะเป็นเพื่อนร่วมทางแห่งอนาคตของคุณ หากคุณอยากติดตามรถสุดล้ำแบบนี้ต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ Auto Vibe ที่นี่คือที่ที่อนาคตเริ่มต้นแล้ว ขีดขีดขีด หากคุณต้องการชื่อวิดีโอคำอธิบายและแฮชแท็กยอดนิยมสำหรับคันนี้ด้วยผมสามารถจัดให้ได้ทันทีครับ